สวัสดีครับเปียเช่นเกียร์นะครับผมวันนี้ก็มีของมายินดีนำเสนอกันอีกแล้วนะครับก็ที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะผมก็คือเจ้าตัว Nextorch K40 สำหรับ Nextorch K40 นะครับผมหรือเจ้า K40 ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นไฟฉายนะครับผมที่มีขนาดเพียงเท่าพวงกุญแจเท่านั้นเองนะครับ สำหรับจุดเด่นของเจ้าตัว K40 ตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าถึงมันจะมีขนาดที่มันค่อนข้างเล็กมาก แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยเกินตัวมันไปเยอะเลย ก็ให้ดูกันก่อนนะผมกับขนาดของมันนะครับ โดยมือผมนะผมเป็นคนมือค่อนข้างเล็กนะผมเป็นคนมือ small size นะผมจะเห็นได้ว่าผมสามารถกำได้ค่อนข้างมิดเลยนะครับ ในส่วนของภายนอกครับมาดูในส่วนของภายนอกกันก่อน จะเห็นได้ว่าตัววัสดุของมันนะครับจะตัว body มันเป็นวัสดุใสนะครับ ตัวนี้จะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับมีความแข็งแรงค่อนข้างดีระดับหนึ่งเลย ในส่วนของหัวนะครับผมก็จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับสามารถทนความร้อนได้ดี ด้านหลังก็จะมีคลิปเหน็บนะครับผมที่ทำมาจากอลูมิเนียมเช่นเดียวกันนะครับผมมีความแข็งแรงมากๆเลย แล้วก็จะมีนะครับผมตัวสำหรับเกี่ยวเข้ากับอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมรวมถึงสามารถใช้ห้อยแทนพวงกุญแจได้ เอาล่ะมาดูฟังก์ชันและโหมดการใช้งานของมันกันดีกว่านะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะผมตัวนี้เป็นไฟฉายขนาดเท่าพวงกุญแจเพียงเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าเห็นเล็กๆแบบนี้นะผมเจ้าตัวนี้สามารถยิงแสงได้สูงสุดถึง 700 ลูเมนส์เลย แต่สำหรับ 700 ลูเมนส์ของมันนะผมจะเป็นในโหมดของโหมด strobe โหมด strobe นะผมเราทำการ กดใช้งานนะผมจะเห็นด้วยว่ามันมีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานอยู่ 2 ปุ่มนะผม บนล่างหน้าหลังอะไรก็ตามแต่นะผมจะเป็นรูปเหมือนรูปพระอาทิตย์แล้วก็เป็นรูปขีดนะครับผมโดยปุ่มทางด้านหลังนะผมเมื่อเรากดไป 1 ครั้งนะครับผมจะเป็นไฟกระพริบแบบไฟ strobe โดยความสว่างของไฟ strobe ตัวนี้นะผมอยู่ที่ 700 ลูเมนส์นะผม 700 ลูเมนส์เต็มๆเลยนะครับ เมื่อเราต้องทำการกดปิดนะผมเราก็กดไปอีก 1 ครั้ง 1 คลิกเท่านั้นเองนะผมเป็นการปิดโหมด strobe ก็เรียกได้ว่าโหมด strobe ในความสว่าง 700 ลูเมนส์นะฮะก็มันมีความค่อนข้างสว่างมากๆ ถ้าเทียบกับขนาดที่เล็กจ้อยของมัน ผมกล้าพูดเลยนะผมต่อให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งแข็งแรงผู้ชายกำยำตัวใหญ่แค่ไหนนะผมโดนแสง strobe 700 ลูเมนส์เข้าไปที่หน้าเนี่ยต้องมี stun กันบ้าง สำหรับในโหมดการฟังก์ชันการใช้งานแบบปกตินะผม กดในปุ่มบนปุ่มแรกตัวนี้นะผมกด 1 ครั้งนะผมความสว่างไฟฉายตัวนี้อยู่ที่ 300 ลูเมนส์ระยะส่องไกลนะผมสามารถส่องได้สูงถึง 78 เมตรเลย เรียกได้ว่าในความสว่างระดับนี้นะผมเราสามารถใช้เป็นไฟฉายสำหรับตรวจตราพื้นที่หรือว่าไฟฉายสำหรับเดินป่าได้เลย แต่สำหรับถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการใช้งานในความสว่างที่ต่ำกว่านี้นะผมหรือว่าใช้งานในพื้นที่แคบเนี่ยเราสามารถปรับความสว่างได้นะผมกดปุ่มเดิมนะผม ตัวแบบนี้นะผมจะเป็นการลดความสว่างมาที่ 50 ลูเมนโดยความสว่างที่ 50 ลูเมนนี้นะผมก็เรียกได้ว่ามีความเพียงพอต่อการใช้งานในพื้นที่ห้องที่ค่อนข้างแคบนะครับผมหรือว่าต้องการใช้งานไฟฉายเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนาน และเราสามารถปรับความสว่างมาที่ 10 ลูเมนได้อีกนะครับผม กดแค่กึ่งคลิกเดียวนะผมไม่ต้องกดหนักนะก็จะเห็นได้ว่านะผมอันนี้เป็นความสว่างที่ 10 ลูเมนสำหรับส่องหาของในรถหรือว่าส่องหาของในกระเป๋า โดยความสว่างทั้ง 3 แบบตัวนี้นะผมต่อให้เราอยู่ที่ 300 ลูเมนนะผม 50 ลูเมนหรือว่า 10 ลูเมนนะผมเมื่อเรากดมาที่ในส่วนของโหมด strobe ตัวนี้นะผมมันก็จะกลับมาที่ strobe แรง 700 ลูเมนเสมอนะครับผมเราทำการปิดโหมด strobe นะผมมันก็จะกลายเป็นไฟฉายปกตินะครับผมถ้าเราต้องการทำการปิดไฟฉายปกติเราก็กดที่ปุ่มบนปุ่มเดิมนะครับผมเป็นการปิดใช้งานไฟฉาย ในโหมดของฟังก์ชันอื่นๆนะผมก็จะมีเป็นไฟสัญญาณนะผมเจ้าตัวนี้นะผมสามารถเปิดใช้งานไฟ UV และไฟสัญญาณได้นะฮะ โดยการนะครับผมกดปุ่มที่ 2 ปุ่มด้านล่างนะครับผมตัวนี้นะครับผมค้างไว้นะครับผมอันนี้จะเป็นไฟแบบแสง UV นะครับผมใช้สำหรับในการตรวจธนบัตรตรวจหลักฐานต่างๆได้นะครับจากนั้นนะผมเราทำการกดปุ่มด้านหลังนะผมเพียง1คลิกนะผมก็จะเป็นไฟสีแดงนะผมก็อาจจะใช้ในการส่องพื้นที่แมปในป่าไม่ต้องการไฟที่มันสว่างมากเกินไป หรือว่าใช้เป็นไฟสัญญาณได้ ถ้าเรากดปุ่มเดิมอีกหนึ่งคลิกนะผมอันนี้ก็จะเป็น warning light นะครับผมหรือ warning light ก็จะเป็นการกระพริบนะครับผมสีแดงสีฟ้าและแดงฟ้านะครับผมโดยนี้นะผมก็ใช้เป็นสัญญาณเตือน หรือว่าใช้เป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือได้เช่นเดียวกันเมื่อเรากด กลับมาอีกทีนะผมก็จะกลับมาที่แสง UV ถ้าเราต้องทำการปิดนะผมเราก็กดปุ่มหลังค้างไว้สักนิดนึงนะผมเป็นการปิดระบบไฟฉาย ไฟสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โดยไฟฉายเจ้าตัว Nextorch K40 ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟฉายที่ผมค่อนข้างแนะนำมากๆเลย เนื่องจากขนาดมันเล็กสุดๆนะครับผมเป็นไฟฉายที่ค่อนข้างเหมาะสำหรับeveryday carry นะผมหรือว่าอุปกรณ์ที่สำหรับเราพกใช้งานในชีวิตประจำวัน แสงสว่างความสว่าง 300 ลูเมนส์นะครับผมเรียกได้ว่ามีความใช้งานเพียงพอแน่นอนนะฮะสำหรับ ใช้งานทั่วไป 300 ลูเมนเนี่ยเทียบกับขนาดของมันเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับผมว่าจะสามารถยิงแสงได้แรง และก็เป็น white light ที่สว่างได้ขนาดนี้เลย รวมถึงนะผมเจ้าตัวคลิปล็อกด้านหลังนะผมเราสามารถนำไปหนีบกับหมวกนะ เราก็จะได้ headlight สำหรับใช้งานได้ด้วยนะครับผม สำหรับสายช่างหรือว่าสาย เดินป่าเดินลุยนะผมไม่จำเป็นจะต้องถือไฟฉายไว้ตลอดเวลานะครับ ก็เรียกได้ว่านะผมเจ้าตัว Nextorch K40 ตัวนี้นะครับ ก็เป็นไฟฉายที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับผมความสว่างมีความสว่างมากๆเลย การพกพาก็สามารถพกพาติดตัวได้ค่อนข้างง่าย ใช้เป็นไฟฉายสำหรับ self defense ก็ยังได้นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะผม โหมด strobe ที่ 700 ลูเมนส์เนี่ยมีความสว่างที่แบบเกินเบอร์มากๆนะครับผมถ้าเทียบกับขนาดของมันแล้ว โดยเฉพาะสุภาพสตรีนะครับผมที่ต้องการไฟฉายขนาดเล็กๆน่ารักน่ารักนะผมไว้สำหรับติดกระเป๋านะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าแนะนำเช่นเดียวกันนะครับผมการใช้งานโหมด strobe เนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาทำร้ายเรานะผมหรือเราต้องการหลบหนีออกจากพื้นที่ที่ค่อนข้างเสี่ยงภัยเนี่ยคนที่โดนโหมด strobe 700 ลูเมนอัดหน้าเข้าไปเนี่ยผมบอกเลยนะฮะก็ต้องมีแบบมึนมีสูญเสียการมองเห็นชั่วคราวกันบ้างนะครับก็โดยสรุปนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Nextorch K40 ตัวนี้นะครับผมก็เป็นไฟฉายที่ค่อนข้างเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะฮะพกพาง่ายนะครับผมใช้งานค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะผมการชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็ใช้เพียงแค่สาย USB-C นะผมเสียบเข้าไปนะครับผมก็สามารถ ชาร์จแบตเตอรี่เพื่อใช้งานต่อได้แล้ว ระดับกันน้ำนะครับอยู่ที่ IPX4 นะครับก็ถือว่า ทนน้ำฝนได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมโดนน้ำสาดไม่มีปัญหานะครับผมแต่ว่าจะไม่แนะนำสำหรับให้ในการใช้ในน้ำลึกหรือว่าทำการ จุ่มน้ำตกน้ำอะไรแบบนั้นนะครับแต่ด้วยขนาดของมันนะครับก็เรียกได้ว่าตัวนี้มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเกินเบอร์มากๆนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมก็ลองติดต่อมาได้ทาง ActionGear Asia นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook นะครับผมหรือว่าทาง LINE @ActionGear